พลาสติกถูกสังเคราะห์ขึ้นในห้องทดลองเมื่อ100 กว่าปีที่แล้วค่ะ ราวๆพุทธศักราช 2400 โดยนักวิทยาศาสตร์ชาวอเมริกันชื่อจอห์นเวสลีย์ไฮแอตค่ะ พลาสติกนั้นมีโครงสร้างพิเศษนะคะ คือมีโมเลกุลขนาดใหญ่ที่เชื่อมต่อกันยาวกว่าวัสดุชนิดอื่น มากมายนับพันเท่าเลยค่ะ จึงทำให้พลาสติกมีคุณสมบัติที่แข็งแรง เหนียว ยืดหยุ่น ทนแรงกระแทกได้ดี ไม่สลายตัวง่าย ทนกรด ด่าง และสารเคมีอื่นๆ พลาสติกส่วนใหญ่นั้นมีความหนาแน่นต่ำ เมื่อเทียบกับวัสดุอื่นๆนะคะ ในปริมาณเท่ากัน พลาสติกจะมีน้ำหนักเบากว่าวัสดุอื่นๆมากค่ะ จึงเป็นที่นิยมและใช้กันอย่างแพร่หลายเพื่อทดแทนวัสดุที่มาจากธรรมชาติสำหรับคนไทยนะคะ เริ่มใช้พลาสติกในช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่2และใช้กันมากขึ้นเรื่อยๆ จนทุกวันนี้ค่ะ